สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ก็มาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยครับผมมื้อนี้ก็พามาปักเบ็ดหมายใหม่ครับผม หมายนี้นะครับ ก็ บ่ค่อยได้มานะครับ พี่น้องก็ปีที่แล้วพุ่นแล้วครับเคยมาแล้วเทื่อนึง วันนี้ก็มาปีนี้นะครับ พี่น้องมาลองเบิ่งครับผมว่า สิมีโตสิมีปลาบ่ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวแจมก็เตรียมเบ็ดมาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ก็เบ็ดสี่สิบหลังครับผม ครับ เหยื่อขี้กระเดือนหน่อยคือเก่าครับมื้อนี้ แต่สำหรับเหยื่อนะครับบ่าวแจมก็ เดี๋ยวเอามาใส่สองอย่างครับพี่น้อง นี่เป็นเหยื่อขี้กระเดือนก่อนครับช่วงมายามก็ผมมาเอาสดิ่งมานะครับนะ ไปพี่น้อง ไปใส่เบ็ดปักเบ็ดน้ำบ่าวแจมครับผม ไปครับ
ได้ปะ
นะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ได้ปักมาฮอดหลังสุดท้ายครับผมนี่ สิปักหลังสุดท้ายเบิ่งเลยนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแห้งแล้วครับพี่น้องครับพระอาทิตย์ก็ได้ลับตาไปแล้ว นะครับพี่น้อง ถามมาลุ้นมาชมกับบ่าวแจมเวลายามเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนครับผม ไปครับ เอาครับพี่น้อง นี่ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม สำหรับ หลังแรกนะครับบ่าวแจมก็ เกาะเป็น แมงสดิงเนาะครับเนาะ ว่าวังตอนแรกก็เกาะขี่กระเดือนหน่อยครับ เวลามายามก็เกาะแมงสดิงครับผม อันนี้ก็มากับแขกพิเศษครับผม อ่า พ่อครับ บ่าวนิวครับผมนี่ เห็นตัวหน่อยๆจังสี่พ่อแม่นเด็กหน่อยนะครับผม อยู่ฮอดมสองมสามแล้วแล้วครับ วันนี้เพิ่นก็มาเรียนรู้การ ใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับหลังต่อไปครับผม เอ้า หลังนี้คือจมคักแท้ ปาด เป็นปลาไหลแล้วครับนี่ คันเบ็ด จมเลยพี่น้อง บ่อยู่แล้วตัวนี้สิรุดแล้ว อาจจะรุดครับผม เป็นปลาไหลครับนี่รุดแล้วครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้มีตัวครับผม โอ้ ปลาคอหน่อยเนาะ ตัวหน่อย นี่ครับ ก็ใส่ทอดครับผม นี่มี มันนี้ก็มีผู้ซอยครับผม มาดีครับครับ มันนี้เพิ่นมาเรียนรู้การใส่เบ็ดเนาะครับพี่น้อง ต่อกับบ่าวนิวครับผม ตัวจะหน่อยนะครับแต่ว่า อยู่มสองมสามพุ่นแล้วครับ นะครับสำหรับหลังนี้บ่าวแจมก็ สิเกาะแมงสดิงครับผมซับกันครับผม ขี่กระเดือนแน่แมงสดิงแน่เนาะครับเนาะ หลังนี้มีตัวครับพี่น้องครับ ปลาคอคือเก่าครับผม อ้าว ครับ แต้มที่สองครับผม เอาครับพี่น้อง แต้มที่สามกับมาครับผม ไล่ๆกันมาครับผมนี่ โอ้นี่ นี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด ครับแต้มสามครับผม อุ้ย เกาะตาครับนี่ เอาครับพี่น้อง หลังนี่ มีอาการครับ โอ้ ปลายังนี่ โอ้ปลาคอ ไม่ ครับ แต้มที่สี่ แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แต้มที่สี่ครับผม อ่า เอาครับพี่น้องหลังนี่มีมีโตครับผม แต่ว่าเอียงกัดเพิ่นนี่คือมุนเบิด โอ้มันติด ก็จะเป็นปูครับนี่กัด เอาตัวหน่อยก็เอาครับผมให้อยู่หากินครับ แต้มที่หาครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้จมครับผม บ่แน่ใจว่าอยู่บ่ครับ น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ สไตล์นี้ครับผม อยู่อยู่ ปลาไหลครับผม อยู่อยู่ครับผม นี่ครับ ติดปลาไหลครับผม ครับพี่น้อง ปลาไหลแต้มที่หกครับพี่ เอาครับถัดมาจาก หลังปลาไหลครับผม นี่มีแต้มครับผมหลังนี้ มาแล้วนี่ครับ ครับ แต้มที่เจ็ดครับผม ตัวงามครับตัวนี้ตัวงามโอ้ หลุดมือ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้นี่ครับพี่น้อง หลุด <laughs> หลุด โอ้ยเกือบบ่ได้ฮะ แต้มที่เจ็ด นะครับคุบท่านครับผมว้า ถือว่าเร็วอยู่ครับ โอ้พี่น้องครับ ครับ กลับมาหลังนี้ครับผม เบิ่งครับมัน ดินโอ้ มีโตอยู่ครับนี่ ปลาคอคือเขาครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้พันครับ พันครับผม โต โอ้ เฮ้ยโตไปไงทำ คือดินแห้งเลย ครับ เอ้ยเกือบหลุดนี่ ติดน้อยเดียวเกือบหลุดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวจับทันอู้พี่น้องครับลังข้างหน้า นี่โตครับผม ถัดมานะครับนี่ เอ้าตัวนี้ตัวงามอยู่ครับพี่
สิหลุดแล้ว
เกือบหลุดเลยตัวนี้โอ้ นี่ครับผม แต้มที่เก้าครับผม มาหมานหมานหมาน เอาครับพี่น้อง นี่ก็ย้ำหอดหลังสุดท้ายครับผม เอ้ามีโตอยู่ครับ เฮ้ย ว้าวหมานครับผมหมานหมาน แต้มที่สิบครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องครับ แต้มที่สิบครับขอหลังสุดท้ายพอดี สิบแต้มครับว้ายหมานครับผม เอาครับพี่น้อง ยามกลับครับผม หลังหนามีอาการครับ โอ้ โอ้ดินแห้งเนาะ อ่านี่ โอ้ปลาคอครับผม ก็มีแต่ใส่นี่ครับพี่น้องครับ ใส่บ่ใหญ่ครับ แต่ว่าก็ได้ค่อนข้างหลายครับนี่ แต้มที่สิบเอ็ดครับผม อ๋อหมานครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้มานั่ง ถ่าเวลาไปยามอีกรอบที่สองนะครับเนาะก็เป็นรอบสุดท้ายครับผมก็สิกู้เบ็ด มือเฮือนเนาะครับเนาะ พี่น้อง ก็สำหรับ อี พี นี้ก็สิยามสองรอบครับผม มื้อนี้มากับ บ่าวนิวครับผม เพิ่นก็ได้มาเรียนรู้การใส่เบ็ดเนาะครับ นำบ่าวแจมครับผม ก็ได้พาเพิ่นมานำ หรืออาจจะเป็นนำบ่าวนิวก็ได้ครับมานำนะครับ ก็หมานเลยครับพี่น้องครับ สำหรับรอบแรกก็ได้ไปทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มครับผม ก็ถือว่าหมานครับ เอาครับพี่น้องครับ ก็จะขอพักผ่อนกันครับ เดี๋ยว อีกรอบสองมาพอกันครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผม ก็ยามรอบสองรอบสุดท้ายนะครับเนาะ ก็กู้เบ็ด มือเฮือนเลยครับผม ก็มีแต้มอยู่ครับนี่ อ่า ครับ ตัวงามอยู่ครับผม
แน่แกะออกไป
เอาครับพี่น้อง ก็ กู้เบ็ดมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจมก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามไม่ผู้ติดตามเก่านะครับเนาะ ที่เขามาให้กำลังใจบ่าวแจมก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ค่อนข้างหมานเลยครับผม หมายนะครับ ก็เคยมาปักแล้วปีที่แล้วพุ่นละครับพี่น้อง ปีนี้ก็เพิ่งลองมาปักครับนี่ก็เป็นหมายใหม่เนาะครับเนาะ เอาครับ สำหรับบ่าวแจมก็ จะหาปักเบ็ด ไม้ใหม่ๆไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลองเบิ่งหม้องใดมีปลาบ่มีปลาเนาะครับเนาะจะได้ฮู้ครับผม ปีหน้าก็จะได้มาลงอีกครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง ทั้งหมดก็สิบสองแต้มพุ่นละครับ ได้ฮอดปลาไหลครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็สิขอลากลับบ้านครับผม ค่อนข้างจะดึกแล้วครับ อัน บ่าวนิวก็ ค่อนข้างสิง่วงนอนนะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง พ้อกันกับบ่าวแจมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ่าวแจมก็ ขอกราบสวัสดีครับผม ไปครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ มาแล้วนี่ครับ ครับ แต้มที่เจ็ดครับผม ตัวงามครับตัวนี้ตัวงามโอ้ หลุดมือ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้นี่ครับพี่น้อง หลุด <laughs> หลุด โอ้ยเกือบบ่ได้ฮะ แต้มที่เจ็ด นะครับคุบท่านครับผมว้า ถือว่าเร็วอยู่ครับ